ข้ารสชกาเสษตรศิลาทิธรรมมัพวราสยกายจิตโตวันธรรมกามริยานพานังสุสุดทางสามคนโยสาผาปานินางสารานังเขมมุตตมังตั สร้างขาสหังนิยเทมีสาลีรังชีวิตตังจิตังวันทันโตหังจริสามีสร้างคาโซปฏิปันตังนาทิเมสารนางอัญญงสร้างโคมสารนางวะลังเอเตนะสะจวะเชนะวัตยังสาธุสาเน สรงทางเมวันทมาเนนายังคุณยังปัสสุตังอิทาสาเพปีอันตรายามิมาเฮสุงตาสเตชะสาอาเยนะวาจายวาเจตสาวาสังเขปุกรมังปะกตังมายายังสังโคปฏิพันธะตุอจยันตัง กาลันตะเลสั้างวิตุงวสังเขส <Yeah. S 1> มัยอัจชาเวคิตาวายังจีวรังปะริพุตังตังยาวะเทวาสิตาสาปฏิคันตายา ปุณหาสาปฏิฆานตายานางสามารถสวาตาตาปัสสิลิสปะสัมภัสสานังปุณหาตายายาวาเทวะอิโกปินาปฏิชาธนานังอาชามายาปาเจเวคิตาวโยปินทัปโตปริพุตโต โสเนวาทวายญาณมาทายญาณมันธนาญาณวิภูสนายายาวาเทวะยัสักยัสสทิติยายาปนายาหิงสุปารติยาพรหมัจริยานุคายา เมตุปรานณเจะเวทนางปฏิหังขามิตวันจะเวทนางนาอุปาเทสามิยาตราจจเมภวิสติอนาวัชตาจะภาสุวิหารโรจติอาชมยาปัจเวิิตวันยังเสนาสนางปริพุตัง ตังยาวเทวาสีตัสสะปฏิคานตายะอุนหาสสะปฏิคานตายะดังสมกัสวะตาตาปัสสิกิสะปะสัมผัสสานังปฏิคานตายะยาวเทวาอุตุปลิสยาวิโนทานังปฏิสัลลานารามาทาง อาชะมายาปัจเวคิตาวายคิลานาปัจชยะเพสัชาปลิพาโลปลิพุตโตโสภยาวาเทวะตุนตานังเวยาภาทิกานังเวทนานะปฏิตคาตายะอาภยาปัจชจปรมัตตายาติอยังโเมิ迦โย กายของเรานี้แลอุทาปาทตาลาเบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอาโทเกสมตะกาเบื้องตามแต่ปลายผมลงไปทาจะปาริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดลออกูโรนาณปัการัสสุสจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอาทิมาสมิกาเยมีอยู่ในกายนี้เกสาคือผมทั้งหลายคือขนทั้งหลายขาคือเล็บทั้งหลาย่ันตาคือควันทั้งหลายตาโจค,คือน้ง มังสังคือเนื้อนะหาหรูคือเอ็นทั้งหลายอาทิคือกระดูกทั้งหลายอาทิมิชังเนื้ในกระดูกวากังมามอัตยางหัวใจยักกนังตับอิโรมะกังพังเผดปีหักกังไตบาปผาสังกอด อ่านต่างไซหญ่อ่านตะผุ้นางไซนอ้อยอุททาลียางอาหารกันกาลีสางอาหารเก่ามัทะาเกมัทะลูมคัามเยื่อนในสมองศรีรษะน้ำดีเตมหังน้ำสเสลดบูโพน้ำเหลืองโลหิตังน้ำเลือด เซโทน้ำเหงือ่อเมโทน้ำมันโ้นอัสุกน้ำตาวาส,สาน้ำมันแล้วเคโลน้ำลายสิงคานิกาน้ำมูดลาสิกาน้ำไขขอ้อมัตังน้ำมูดไม่วม่ามายังเมกาโยกาย,อยาของเรานี้อย่างนี้ ตาบาทตาลาเมืองบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาอโทเกสมทถากาเมืองตามแต่ปลายผมลงไปตาจะปลญยัตัวมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดลอกปูโรนานาปการัสสสุจิโนเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีปการต่างจั อย่างนี้แหละโตมินิทุโคมิอเวโรมิอพยาปโชมินิโ homi สุขีอัตานังผลิหะรามิสาเพสัตตาตั่ตุ สัพเพสัตตาขงชาหตุสัพเพสัตตาอภิยาปชาโหตุสัพเพสัตตาอนิฆาโหตุสัพเพสัตตาขีอาตานาปริหารันตูสัพเพสัตตาสัตทุกข์ภาพมุลจันตุ สเพสัตตาทัสสมปติโตมาวิขาชันตัวสาเพสัตตากรรมมสักกรรมมาทายาทกรรมมโยนิกรรมมันทุกรรมมปฏิสารณาอย่างกรรมังตลิสันติกาลยานังวาปาปะกังวะกัสสทายาทาภวิสันติ อาเวลาสุขชีวินโนขอให้สัตว์ทั้งหลายอย่าได้มีเวรแก่กันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุข์เมื่อเถอิดกาตางปุญยังพลังไม่ห้างสัพเพภาคีพระวันตุเตขอให้สัตว์ทั้งหลายได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพระเจ้าได้บำเพ็ญด้วยกายวาจาจันั่นเถิด <ยา S 1> เทวตาสันติวิหารละมันตินีทุเปคาเลโพธิคาเลตาหิงตาหิงตาธรรมธาเนนะพวันตุปูชิตาโสทิกะโลนเตท,ทวิหารมันทะเลเท จะมัชฌานวกาจะพิขาวสาลามิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสลาสปานาปุตตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภูชาเยกิจอันทสัมภวาสังเสทชาตาปปาติกา นิยานิกางธรรมวรางปฏิจจเตสาเพปิกสักกโลนทุสังขยังธาตุจีลังสตังธรรมโมธรรมทธาาจบุคลราสังโคหนตุสมโควะอัธยาจาหิตายาจารมอาละาคาตุสาธรรมโมสาเพปิธรรมจาริโน วัวติงสัมาปาภุเนยามรัมเมอริยับปะเวทิเต